มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำแลโลกประเสริฐศรี
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำทาง
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิ ดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตุใจให้เราชื่นบาน
ท กสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นี
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ไปไม่มั่นคง
วันนี้เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุดหวังฟ้าทิ้งทุกสิ่งีมาเข้าป่าดง
เรามาพบพระศึกษาชีว ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ทิ้งแล้วปล่อยแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกขีกิริยา
ความสุขโชคด จะเป็นของเรา
เข็นกายจนหิวโหี
ความสุขโชคด จะเป็นของเรา
ยร่องรอยสุดสมเวทนา
ธรรมจารีสุขังเสติ
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางส
อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ว่างงา ม
ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง
รัก ค้นพบ
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
การเรียนจบ ของจักรวา
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ล หนทางที่จะว่ายผ่าน
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
วัฏ สงสารนั้นตัด ลง
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
สายพินที่ดีนั้นเธอปล่อยให้มันร่างหย่อนลง
ี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ละเลยและลืมหลง
ธรรมกาโมภวังโหติ
กระทงสำเนียงเป็นพินไหม
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
และสายพินที่ตั้งตรึงเธอเปลี่ยนให้
ธรรมเทศสีปราภโว
จนมากไป
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม
เรามีแต่ไม้คงขัด
ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เทศกาลสงกรานต์ผ่านไปแล้ว ด้วยความเรียบร้อยบ้างไม่เรียบร้อยบ้างแต่ว่าก็ผ่านไปตามระยะเวลาของมัน สามวันนะบางที่ก็ห้าวันยังยังไม่ผ่านถ้าห้าวันเจ็ดวันก็ยังไม่ผ่าน เจ็ดวันยังอันตรายอยู่ นะแต่ว่าระยะเวลาแห่งการเล่นสงกรานต์ ส่วนมากก็สามวันห้าวันเจ็ดวันนะ ระยะเวลาที่สำคัญสามวันนะผ่านไปแล้ว ท้องถิ่นหรือชุมชนไหนที่เล่นนานๆก็ยังเหลือระยะเวลาอยู่ ก็ขอให้ระมัดระวัง ในการเล่นกัน ถ้าเล่นอย่างมีธรรมะ เล่นด้วยความไม่ประมาทพลาดพลั้งอันตรายก็จะไม่เกิดขึ้น ในการเล่นสงกรานต์ ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานี่ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาหลวงตาติดตามข่าวคราวต่างๆก็จะเห็นข้อเสีย สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในสงกรานต์ เช่นเวลาไปสาดน้ำ เล่นสาดน้ำกัน บางทีก็เอาสี สกปรก ลงไปใน ผสมกับน้ำแล้วก็สาด เข้าหูเข้าตา บางคนยังทำงานอยู่นะช่วงเทศกาลสงกรานต์ ยังไม่หยุดงานคืออาจจะเป็นงานเอกชน ก็ไปทำงานตามปกติแต่งตัวสวยๆจะไปทำงาน ก็ถูก วัยรุ่นบ้างถูกเด็กบ้าง ตามข้างถนน ฉีดน้ำใส่เอาน้ำผสมแป้ง สาดใส่ก็สกปรกเลอะเทอะ ก็ไปทำงานไม่ได้ หรือเสียเวลาในการที่จะไปทำงานก็ถูก นายจ้างดุด่าว่าเอาตำหนิเอา หรือบางครั้งบางทีถูกหักเงินอย่างนี้ ก็เกิดความเสียหายคือสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น และที่สำคัญก็เกิดอุบัติเหตุนะเพราะว่ารถเยอะ ทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุสาเหตุอย่างหนึ่งก็คือดื่มนี่แหละ ดื่มกันอย่างเมามันจนเกินไป ดื่มกันมากดื่มสุรายาเมา ดื่มเครื่องดื่มอะไรต่างๆที่มันมีสารเสพติดใบกระท่อม เสพสิ่งเสพติดมาก็มี ก็เกิดอุบัติเหตุหลายท้องที่หลายที่หลายแห่ง คนตายเป็นจำนวนมาก นี่ก็คือผลเสียที่เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเราขาดธรรมะ เล่นโดยปราศจากธรรมะ มีความประมาท ความพลั้งพลาดก็เกิดขึ้นสูญเสียชีวิตทรัพย์สิน เสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้เสียบุคลากรทรัพยากร ที่สำคัญของประเทศชาติ หลวงตาก็สังเกตดูว่าทำไมการเล่นสงกรานต์ ในสมัยทุกวันนี้นี่ ถึงมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเยอะกันมากทีเดียวนะ มีเหล้ามียาเข้ามา แทนที่จะเล่น ด้วยความรักษาสืบต่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ของเราไว้คือประเพณีสงกรานต์ของเรานี่ เป็นประเพณีที่สำคัญที่โด่งดังไปทั่วโลกนะ ประเทศไหนๆเขาก็รู้จักนะสงกรานต์ไทยเรา แต่ถ้ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาหรือเราเน้นไปทางสุรายาเสพติด เข้ามาหรือมีการละเล่น การละเล่นกันนี่เวลาเล่น มีการแสดงมหรสพก็จะมีการตีกันทะเลาะกันนะหัวล้างข้างแตกยิงกันตายในงานก็มี ถ้าเรามาพิจารณาดูดีๆ นะข้อเสียในการเล่นครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากสิ่งเสพติดของมึนเมาอบายมุข นะไม่ว่าจะเป็น สุรายาเมาสิ่งเสพติดอื่นๆหรือแม้กระทั่งบุหรี่อย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าเป็นสิ่งเสพติด ของมึนเมาทำให้ชีวิตของเราต้องฉิบหายวายวอด นะ นักปราชญ์ท่านได้กล่าวไว้เป็นคำกลอนบอกว่าอันสุรา อันสุรายาเมาอันสุรายาเสพติดพาชีวิตมืดมนจนฉิบหายนะ หนึ่งสินทรัพย์ของคนนั้นพลันวอดวายสองอาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา สามเจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิ สี่คนตำหนินินทาพาอับเฉา ห้าหน้าด้านหนักหนาเวลาเมาหกโง่เขลาปัญญาหดหมดสิ้นเอ่ยนะ หลายคนนะเสียผู้เสียคนเพราะการดื่มสุรานะติดสุราอย่างงอมแงม ทำให้เสื่อมสุขภาพทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท ทำให้ครอบครัวแตกร้าวพ่อไปทางแม่ไปทางลูกไปทาง ปัญหาก็เกิดขึ้นในสังคม ทำให้สังคมเราเนี่ย ขาดบุคลากรที่มีคุณภาพ เพราะเสพสิ่งเสพติดเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายต้องเสื่อมโทรม ทำให้ร่างกายนี่หมด สมรรถภาพที่ดีงาม โยมพ่อของหลวงตาเนี่ยเป็นคนที่สูบบุหรี่ ท่านบอกว่าท่านสูบบุหรี่มาตั้งแต่จบป หก มาเป็นวัยรุ่นหนุ่มน้อยก็สูบแล้ว หลวงตาเคยชวนท่านให้เลิกสูบ เมื่อตอนท่านอายุหกสิบปีนะ ก็ชวน ชวนท่านก็บอกว่าโอ้ยเลิกไม่ได้หรอกลงทุนมานานแล้วหลายปีแล้ว นะ และสูบแล้วท่านก็ไอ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 นะ ไอมากด้วยเพราะว่าคนแต่ก่อนนะสูบยาเส้น ถ้าได้สูบยาก้นกลองเนี่ยก็ถือว่าโอ้สุดยอดสุดยอดนะ ก็สูบยามวนมวนมาแต่พอถึงเวลาท่านก็ทิ้งเลยนะ ทิ้งอย่างเด็ดขาดเลยไม่สูบเลยอ่ะทำไม โยมพ่อถึงเลิกสูบบุหรี่ล่ะก็คิดว่ามันไม่ดีมันสูบแล้วมันไอ มันทำให้เสียสุขภาพนะเห็นไหมมันขึ้นอยู่ที่ใจของเราที่จะละสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะถามตัวเองว่า สูบทำไมกินทำไมดื่มทำไม สูบไปได้ประโยชน์อะไร กินไปได้ประโยชน์อะไรดื่มไปได้ประโยชน์อะไร เสียเงินสักเท่าไหร่นะที่ดื่มมากินมาเสพมานี่มันเสียเงินสักเท่าไหร่แล้ว ลองคิดดูนับดูมันเกิดประโยชน์แก่ร่างกายของเราหรือไม่แก่ชีวิตของเราหรือไม่ ถ้าเราเลิกได้ประโยชน์มันจะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดเนี่ย ถ้าเราพิจารณาดูอย่างนี้ทุกวันทุกวัน เราก็จะเห็นโทษเห็นพิษเห็นภัยของมัน นะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้น แก่สังขารร่างกายแก่ชีวิตร่างกายแก่ครอบครัว ก็คงจะทุเลาเบาบางลงนะเพราะเราละสิ่งเหล่านี้ได้เลิกสิ่งเหล่านี้ได้ ในปีต่อๆไปนี่หลวงตาก็คิดว่าการเล่นสงกรานต์ถ้าเรามีสตินะมีสติมีปัญญาดี คิดว่าอะไรที่จะเป็นโทษเป็นพิษเป็นภัย ทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนแก่ชีวิตของเรา นะที่จะลดทอนการเกิดอุบัติเหตุต่างๆบนท้องถนน ถ้าเราคิดได้ว่าสิ่งเสพติดเหล่านี้แหละ เป็นสาเหตุสำคัญเราก็พากันเลิกเสียเพราะว่ายาเสพติดเหล่านี้ มันไม่ได้มาติดเราแต่เราต่างหากไปติดมันนะมันไม่ได้มาอยู่ในชีวิตเราแต่เรายังเอามันเข้ามาในชีวิต เราไปเสาะไปแสวงหามานะเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน นะถ้าเรา มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมีจิตใจที่แน่วแน่ แค่อ้าปากบุหรี่มันก็ดูดแล้วแค่ วางมือแก้วเหล้าแก้วสุรา แก้วอะไรต่างๆเครื่องดื่มต่างๆก็จะหลุดจากมือแล้วไม่กินเหล้าแล้วจะมีเพื่อนได้ไหมก็มีมีเพื่อนที่ดีมีคุณภาพด้วย ถ้าเรากินเหล้าเมายาเสพสิ่งเสพติดต่างๆเราก็มีเพื่อนพวกนี้แหละมีเพื่อนพวกขี้ยามีเพื่อนพวกขี้เหล้า มีเพื่อนพวกขี้เล่นเหล่านี้มาอยู่ด้วย นะก็เรียกว่าเป็นเพื่อนที่ไม่ดีไม่มีคุณภาพเราคบคนเช่นใดก็จะเป็นคนเช่นนั้น ลูกหลานของเราที่เห็นเราเป็นแบบเป็นอย่างในทางที่ไม่ดี เขาก็คิดว่าพ่อของเขาแม่ของเขาสอนสอนเรา ให้ประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นมันก็จะประพฤติปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายาย ควรจะปฏิบัติตัวเป็นแบบเป็นอย่างที่ดีในเทศกาลอันสำคัญสำคัญอย่างนี้จะมีประโยชน์แก่เรา จะเกิดเป็นกุศลบุญบารมีแก่เราเพราะเราไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะสิ่งเสพติดสุรายาเมาอะไรต่างๆนะเพราะว่ามันทำให้เกิดปัญหาขึ้นในสังคมอย่างมาก ถ้าเราเอาธรรมะมาไว้ในจิตในใจ อย่างน้อยที่สุดมันก็จะรักษาเราให้เรารอดปลอดภัย จากความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆเหล่านี้ได้ และก็สงกรานต์ก็จะเป็นสงกรานต์ที่ดีมีคุณภาพเป็นประเพณีที่ทรงคุณค่า คู่สังคมไทยต่อไปเพราะปราศจากสิ่งเสพติดของมึนเมาอบายมุขทั้งหลายทั้งปวง ธรรมะสวัสดีเจริญพร